สิบ ประโยชน์ของดอกเกลือ หนึ่ง ช่วยปรับสมดุลแร่ธาตุในร่างกาย มีแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียม ครบถ้วนจากธรรมชาติ สอง รสชาตินุ่มนวลกลมกล่อมไม่เค็มโดดช่วยให้อาหารมีรสชาติละมุนลึกซึ้ง สาม ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายกระตุ้นการทำงานของระบบน้ำเหลือง สี่ ใช้ในการสครับผิวและแช่น้ำบำรุงผิวช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าทำให้ผิวนุ่มเนียน ห้า เพิ่มคุณภาพอาหารใช้โรยอาหารเช่นสเต็กของหวานเพื่อเพิ่มรสสัมผัสและกลิ่นหอมบางๆของเกลือธรรมชาติ หก ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เมื่อใช้ในปริมาณเหมาะสม เพราะมีโซเดียมน้อยกว่าเกลือแปรรูปบางชนิด เจ็ด เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพใช้แทนเกลือปรุงอาหารปกติลดการรับสารเคมีฟอกขาว แปด ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น โดยเฉพาะพวกวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เก้า ช่วยคลายเครียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อแช่ดอกเกลือในน้ำอุ่นช่วยลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ สิบ ไม่ผ่านกระบวนการฟอกสีหรือเติมสารเคมี บริสุทธิ์ปลอดภัยใช้ได้ทั้งรับประทานและดูแลร่างกาย